และอีกหนึ่งหลักฐานที่ทุกคนเนี่ยนะครับกำลัง ถามอยู่นั่นก็คือหลักฐานของกล้องหน้ารถนะครับกล้องหน้ารถซึ่งแน่นอนครับว่าถ้าใครติดตามคดีของน้องแตงโมเนี่ยนะครับว่ากล้องหน้ารถเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับแล้วก็ทนวยนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับแล้วก็ทนวยนะครับโฆษกตำรวจเนี่ยนะครับทนวยที่เป็นโฆษกตำรวจเนี่ยเขาออกมาบอกว่ากล้องหน้ารถไม่มีเสียง กล้องหน้ารถไม่มีเสียงนะไม่มีเสียงนะครับมีแต่ภาพไม่มีเสียงนะครับเป็นกล้องหน้ารถล่าสุดนี้นะครับก็มีการยืนยันนะครับและก็มีหลักฐานชัดเจนนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะครับมีข้อมูลและก็มีหลักฐานชัดเจนนะครับว่ากล้องหน้ารถมีเสียง กล้องหน้ารถมีเสียงแต่คำถามคือจะเอาข้อมูลการคุยนะครับของสองคนนี้เอามาเปิดเผยเลยหรือไม่นะครับก็คงจะยังเปิดเผยไม่ได้นะครับยังเปิดเผยไม่ได้นะครับแต่นะครับมีเปิดเผยยืนยันว่ากล้องเนี้ยมีเสียงแน่นอนนะครับมีเสียงแน่นอนนะครับมีเสียงอย่างแน่นอนนะครับกู้ข้อมูลได้ทั้งหมดแล้วนะครับมีเสียงนะครับของกล้องหน้ารถด้วยก็ต้องบอกว่าวันนี้นะครับก็ต้องรอดูนะครับว่าหลังจากที่ มีข้อมูลแบบนี้นะครับคุณโบ TK ก็มีข้อมูลอะไรทั้งหมดก็ต้องมารอดูนะครับว่าสิ่งที่คุณโบ TK นะครับให้สัมภาษณ์หรือมาให้ข้อมูลกับ DSI เนี่ยนะครับมาการมาให้สัมภาษณ์หรือมาให้ข้อมูลกับทาง DSI เนี่ยนะครับจะนะครับเขาเรียกว่าอะไรจะตรงหรือเปล่าจะตรงกับข้อเท็จจริงหรือเปล่านะครับจะตรงกับข้อเท็จจริงหรือเปล่าจะตรงกับนะครับพยานหลักฐานหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องว่ากันไปโบจะมา DSI ตอนบ่ายพร้อมทนายครับใช่ครับคุณอั๋นใช่ครับก็มีการแจ้งข่าวนะครับว่าทีแรกบอกว่ามาช่วงเช้านะครับ ทีแรกบอกมาช่วงเช้า นะครับทีแรกบอกมาช่วงเช้าแต่ล่าสุดนี้มีข้อมูลออกมาแล้วนะครับว่าคุณโบ TK นะครับกำลังเดินทางเข้ามานะครับกับทนายขอมาช่วงบ่ายเพราะช่วงเช้าติดธุระ ก็โอเคก็เราก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับก็ตามนั้นครับตามนั้นนะครับเดี๋ยวเราก็รอดูไปนะครับแล้วก็เราก็ไลฟ์สดพูดคุยของเราไปก่อนนะครับไลฟ์สดเนี่ยมีการพูดคุยของเราไปก่อนนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเสียมุดเดี๋ยวถ้าเกิดคุณโบ TK มาแล้วมีการให้สัมภาษณ์เราก็จะมาฟังสัมภาษณ์ไปด้วยกันและไปพร้อมๆกัน มาพร้อมทนายจะคุยรู้เรื่องไหมถามว่ามาพร้อมทนายจะคุยรู้เรื่องไหมเขาก็คงจะพูดคุยในประเด็นของเขานะครับเขาเรียกว่าพูดคุย ในสิ่งที่เขาจะพูดได้มั้งอะไรมั้งซึ่งแน่นอนครับว่าวันนี้นะครับ อย่างที่บอกว่าการให้สัมภาษณ์เราเนี่ยอาจจะอยากรู้เยอะอาจอยากรู้นั่นอยากรู้นี่อยากรู้นู่นแล้วมันอาจจะขัดใจเรานะครับแต่ก็ต้องบอกว่าบางครั้งนะครับอย่างที่บอกว่าเฮ้ยเราเนี่ยเป็นคนติดตามข่าวเราเป็นคนที่ข่าวแต่เรารู้ความคืบหน้าอะไรเงี้ยบางเรื่องเนี่ยก็ปล่อยให้เจ้าหน้าที่เขาไปทำไปแต่เราก็มีการบอกว่าเฮ้ยมันมีข้อมูลแบบนี้เหมือนกับเรื่องของคลิปหน้ารถนะครับคลิปหน้ารถเนี่ยคำถามคือคลิปหน้ารถเนี่ยนะครับ มีการคุยมีเสียงคุยกันอะไรกันแต่คำถามคือจะเอามาเปิดได้ไหมอันนี้ไม่ได้ แต่จะเอามาเปิดให้เพียงแค่ได้ยินว่าไอ้คลิปหน้ารถเนี่ยมันมีเสียงจริงนะอันนี้เปิดได้นะครับว่าคลิปหน้ารถเนี่ยมัน มันมีเสียงจริงนะแต่เป็นหลักฐานของเสียงเฉยๆแต่ถามว่าจะเอามาเปิดแบบอุ้ยเขาคุยอะไรกันบ้างอย่างงู้นอย่างเงี้ยอันเนี้ยนะก็ต้องบอกว่าไม่ได้นะไม่ได้เพราะมันต้องมีหน่วยในสำนวนบางเรื่องก็เปิดได้บางเรื่องก็เปิดไม่ได้เราก็ต้องทำความเข้าใจในจุดนี้และประเด็นนี้แต่ยืนยันนะครับว่าคลิปหน้ารถนะที่นะตำรวจและก็ทนวยโฆษกตำรวจนะครับทนวยที่เป็นโฆษกตำรวจที่เขาออกมาบอกว่าคลิปหน้ารถอ่ะมีแต่เสียงมีแต่ภาพไม่มีเสียงนะมีแต่ภาพไม่มีเสียงอันเนี้ยนะครับบอกได้เลยครับมีเสียงแน่นอนครับมีเสียงแน่นอน เดี๋ยวผมเปิดให้แบบว่ามันมีเสียงจริงๆนะแต่ผมเปิดให้แบบแย้มๆเฉยๆนะต้องบอกก่อนนะครับมาเปิดแย้มๆเฉยๆนะว่ามันมีเสียงนะครับแต่เปิดเยอะไม่ได้นะจะเปิดเยอะไม่ได้นะครับ แค่นี้พอแค่นี้พอแค่นี้พอเปิดแค่นี้พอเปิดแค่นี้พอว่ามันมีเสียง <laughs> เป็นเสียงเพลงมาเปิดไม่ได้เพราะเดี๋ยวมันจะโดนลิขสิทธิ์โดนเปิดได้แค่แวบเดียวว่ามันมีเสียงนะครับ ให้เราทุกคนรู้ว่านะครับคลิปกล้องหน้ารถของน้องแตงโมมีเสียงแน่นอนนะครับมีเสียงแน่นอนซึ่งแน่นอนครับถ้ามันมีเสียงเนี่ยมันก็มีพยานหลักฐานทุกอย่างอยู่แล้วถูกต้องไหมฮะเพราะฉะนั้นวันนี้คุณโบ TK มาเนี่ยให้ข้อมูลกับ DSI นะครับก็ต้องให้ข้อมูลให้ดีนะครับเพราะว่าถ้าเกิดให้ข้อมูลแล้วมันไม่ตรงกับหลักฐานที่ DSI มีก็คือคลิปกล้องหน้ารถหรือคำพูดหน้ารถนะครับอันเนี้ยก็ว่ากันไปตามนั้นครับแต่ถ้าให้ข้อมูลที่ตรงและเป็นความจริงก็จบไปครับก็ไม่มีอะไรนะครับแต่มันจะเป็นการยืนยันพยานหลักฐานนะครับว่าเนี่ยคุณโบนะครับคุยกับคนบนรถวันนั้นคุยอะไรกันบ้างคุยยังไงคุยแบบไหนแล้วไปกันกี่คนแน่ในรถนะครับในรถไปกันกี่คนแน่คุยอะไรกันบ้าง มาหรือยังคะดูในไร้นักข่าวบอกยังไม่มายังไม่มาครับยังไม่มาครับ ยังไม่ได้มาครับ บอกว่ากำลังเดินทางมาก็คือทีแรกเขาบอกว่าจะมาตอนช่วงเช้าแต่เนื่องจากว่า นะครับ แต่เนื่องจากว่าติดธุระนะครับติดธุระก็เลยมาช่วงบ่ายแทน มาช่วงบ่ายแทนและล่าสุดนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าคุณโบติดต่อเข้ามาบอกว่ากำลังเดินทางเข้ามากับทนายความ กำลังเดินทางเข้ามากับทนายความเดี๋ยวก็รอดูนะครับเดี๋ยวถ้ายังไงถ้าเกิดคุณโบมาแล้วมีการสัมภาษณ์เดี๋ยวผมจะสัมภาษณ์ให้ฟังนะสรุปเพื่อนทุกคนรู้ใช่ไหมครับพูดตรงๆความจริงทั้งหมดไม่จำเป็นต้องมีทนายพูดตรงความจริงทั้งหมดไม่จำเป็นต้องมีทนายอันนี้ก็ว่ากันไปครับก็ยังงงอยู่เลยครับว่าทำไมต้องมีทนายทำไมต้องมีทนายมานะครับมีอะไรหรือเปล่านะครับก็อย่างที่บอกว่านะครับคราวที่แล้ว เอาทนายมาเพื่อถูกต้องคราวที่แล้วเวลาที่เขามาให้สัมภาษณ์เขาก็เอาทนายความมานะ มาช้าเนื่องจากวางแผนยังไม่เสร็จอันนี้ไม่แน่ใจครับนะครับแต่ล่าสุดนี้ก็มีข้อมูลข่าวออกมาอีกนะครับว่านะชุดของคุณโรเบิร์ตคุณโรเบิร์ตเนี่ยนะครับที่อาจารย์ปานเทพออกมาเปิดเผยเนี่ยนะครับว่าเป็นเสื้อสีฟ้านะเป็นเสื้อสีฟ้ากางเกงขาสามส่วนนะครับที่ อาจารย์ปานเทพเอามาเปิดในรายการนะครับล่าสุดก็มีข้อมูลบอกว่าในการให้การในข้อมูลนะครับของเจ้าหน้าที่ทั้งหมดเนี่ยแผ่นที่1นะบอกว่าเป็นเสื้อ สี สีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินออกกลมอ่ะนะครับกับกางเกงขายาว ขาจ้ำกางเกงขายาวพออีกแผ่นหนึ่งบอกว่าเป็นเสื้อสีดำแต่กางเกงเป็นกางเกงขายาวอ่ะอะไรกันเนี่ย สรุปแล้วคืออะไรเนี่ยนะครับแล้วมีการเช็คแล้วด้วยนะครับว่าเป็นหลักฐานเอกสารวันเดียวกันหมดเลย วันเดียวกันแต่ชุดกลายเป็น3ชุดชุดแรก คือกางเกงขา3ส่วน เสื้อสีฟ้าเสื้อแขนยาวสีฟ้า อันที่2เป็นเสื้อนะครับสีน้ำเงินออกกลมนะครับกางเกงขายาวนะครับขาจ้ำ ขายาวขาจ้ำอันที่3คือเป็นกางเกงขายาวแต่ไม่ได้จ้ำนะแต่เสื้อกลายเป็นสีดำ นะครับ แต่เสื้อกลายเป็นสีดำอีกเอา อะไรเนี่ย <laughs> นะอันนี้ก็ว่ากันไปนะครับ อันนี้ก็ว่ากันไปนะครับ แล้วที่สำคัญก็มีข้อมูลออกมาอีกนะครับว่าวันที่ ในการให้การข้างในชั้นศาลนะครับที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะครับที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะครับมีการเขาเรียกว่าอะไร ในเรื่องของการที่จำได้ไหม21ตำรวจเนี่ยนะครับไปฟ้องคุณอัจฉริยะเนี่ยก็มีการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะครับขึ้นให้การนะครับแล้วก็มีการสอบถามนะครับมีการสอบถามนะครับมีการสอบถามเรื่องของการเปลี่ยนโรงพยาบาลจำได้ไหมฮะการเปลี่ยนที่ชันสูตรเนี่ยนะครับของน้องแตงโมเนี่ยเปลี่ยนเนี่ยนะครับตำรวจคนแรกน่ะบอกว่าได้มีการโทรคุยกับแพทย์นะครับได้โทรคุยกับแพทย์ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิตอ่ะบอกว่า เขาเรียกอะไร ศพเยอะร่างเยอะนะครับพิสูจน์ คงจะช้าก็เลยเปลี่ยน คนที่สองบอกว่าอ๋อสื่อสารกันผิดพลาดจริงๆแล้วต้องไปที่โรงพยาบาลตำรวจนะต้องไปที่โรงพยาบาลตำรวจแต่กู้ภัยนะสื่อสารผิดพลาด ก็เลยนะไปผิดที่ ส่วนคนที่สามบอกว่าครั้งแรกจะตรวจที่ไหนก็ตรวจได้นะแต่ครั้งที่สองนะถ้าจะตรวจต้องมาตรวจที่โรงพยาบาลตำรวจ คำถามคือ คือตำรวจ3คน เวลาขึ้นให้การบนชั้นศาลเนี่ย น่าจะให้การ ยังไง3คนพูด3อย่าง แล้วมันจะไม่มีพิรุธได้ไงเนี่ย นะ3คนพูด3อย่างคนแรกบอกว่าที่เหตุผลเนี่ยที่ต้องเปลี่ยนโรงพยาบาลเนี่ยเนื่องจากอะไรครับ เนื่องจากว่านะครับทางโรงพยาบาลบอกว่านะศพเยอะตอนนี้มันเยอะเกินนะครับพิสูจน์เยอะเลยต้องเปลี่ยนก็เลยต้องเปลี่ยนนะครับคนที่2บอกว่าสื่อสารกับกู้ภัยเนี่ยผิดพลาดจริงๆให้ไปโรงพยาบาลตำรวจแต่กู้ภัยไม่รู้ก็เลยไปที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิตอ้าว อะไรอีกส่วนคนที่3บอกพิสูจน์ที่ไหนก็ได้ นะแต่ครั้งที่2เนี่ยต้องมาที่โรงพยาบาลตำรวจ เอา คืออะไรครับคุณเจ้าหน้าที่ อะ อะไรครับคุณเจ้าหน้าที่ นะ แล้วก็นะครับนะครับแล้วก็มีการยืนยันออกมานะครับเขาบอกว่า คุณแซนบอกว่าเขาให้การทุกครั้งน่ะบอกว่าน้องแตงโมน่ะเกาะอยู่นะครับเกาะอยู่ประมาณนับ2วิหรือเกาะอยู่สักครู่หนึ่งซึ่งแน่นอนครับในคำให้การนะครับในคำให้การในการบันทึกคำให้การเนี่ยนะครับเห็นบอกว่าก็มีบอกว่าเกาะช่วงระยะเวลาหนึ่งเกาะช่วงระยะเวลาหนึ่งอันนี้เข้าใจเกาะนะครับตกกาบเรือด้านซ้ายแล้วเกาะกาบเรือด้านซ้ายอันนี้เข้าใจแต่ตกเรือด้านซ้ายแต่ถ้าไปเกาะเครื่อง10วิเนี่ยอันนี้มันไม่เข้าใจ มันไม่เข้าใจถ้าตกกาบเรือด้านซ้ายแล้วจะไปเกาะเครื่อง มันจะเกาะได้ยังไงอะครับ ฮะ บอกว่าตกกาบเรือด้านซ้ายถูกต้องไหมตกกาบเรือด้านซ้ายเกาะกาบเรือด้านซ้ายโอเคโอเคสมเหตุสมผลเป็นไปได้แต่ตกกาบเรือด้านซ้ายแต่เกาะเครื่อง10วิ แล้วมันจะตกยังไงล่ะในเมื่อเครื่องอยู่ด้านขวากาบเรือด้านซ้ายแล้วเครื่องอยู่ด้านขวาแต่ตกกาบเรือด้านซ้ายแต่เกาะเครื่อง10วิ คืออะไร โอ๊ย อะไรเนี่ย อีกประเด็นหนึ่งนะตอนแถลงข่าวนะครับบอกตกเรือเวลา 22.34.10 แต่พอไปให้การในศาลบอกว่าไม่เห็นเพราะมีวัตถุใหญ่บดบัง สรุปคือ จะโกหกหลอกลวงประชาชน คืออะไรครับตอนแถลงข่าวบอกชัดเจนว่าตกนะครับเรือเวลา 22.34.10 เวลานี้เป๊ะนะ ทั้งชั่วโมงนาทีและวินาทีแต่พอไปให้การข้างในชั้นศาลบอกไงบอกไม่เห็นเพราะว่าวัตถุใหญ่บดบัง สรุปคือโกหกประชาชนว่างั้นเถอะ คือสรุปว่าไงครับ แซนวิสาพัฒน์ทำไมพูดทำไมต้องทำตาโตด้วยเขาบอกว่าที่เขาทำตาโตเนี่ยเพราะเขาไปฉีดโบท็อกมา เขาไปฉีดโบท็อกมาไม่รู้จักโบท็อกกันเหรอฮะ ถูกต้องไหมไม่รู้จักโบท็อกไปเหรอเขาไปฉีดโบท็อกมาคุณไม่รู้จักโบท็อกกันเหรอ สรุปคือโกหกผมก็ไม่รู้ว่าโกหกหรือเปล่าอะนะผมก็ไม่รู้โกหกหรือเปล่าเนี่ยคือผมได้อ่านตอนเนี้ยผมข้อมูลมาเอ้ย นะ มันมายังไงอะครับปอบอก ปอตอนแรกบอกไม่เห็น3 ปีผ่านไปเห็นเกาะ10 วิถูกต้องครับเติมทุกวันแน่เลยโกหกชัวร์ครับ ก็คือผมถึงได้บอกว่าเฮ้ยสรุปคืออะไร นะ วันเดียวกันน่ะคิดดูเรื่องเสื้อ นะเสื้อของโรเบิร์ตนะครับ เสื้อเนี่ยนะครับ ทีแรกบอกเป็นสีฟ้านะครับ เอกสารทีแรกบอกเป็นสีฟ้าอันที่สองบอกเป็นสีน้ำเงินออกกลมอันที่สามบอกเป็นสีดำเอาสีอะไรกันแน่ส่วนกางเกงบอกทีแรกเป็นกางเกง3ส่วนเอกสารอีกอันหนึ่งนะเวลาเดียวกันนะวันเดียวกันนะแต่วันเดียวกันแต่คนละเวลานะครับ ทีแรกบอกว่าเอกสารบอกว่ากางเกงขา3ส่วน นะครับวันเดียวกันก็มีเอกสารออกมาอีกว่าเป็นกางเกงขายาวแล้วก็มีจ้ำด้วย นะครับส่วนแผ่นที่3บอกกางเกงขายาวเฉยๆ สรุปเอาไงกันแน่ เขาเรียกว่าเดือดใช่ไหมคะ อะ คุณงงกันไหม ไม่ได้โกหกแต่พูดไม่เป็นประเด็นใบพัดเพื่อจะให้ตัวเองรอด ก็นั่นแหละครับผมก็งงเหมือนกันนะครับ คนที่น่าเกลียดที่สุดคือเจ้าหน้าที่ที่บิดเบือนถูกต้องครับก็อย่างที่บอกว่าวันนี้ เรานะครับมาพิสูจน์กันว่าเจ้าหน้าที่น่ะบิดเบือนตรงไหนอะไรตรงไหนและข้อมูลหลักฐานต่างๆอย่างที่บอกว่าวันนี้นะครับ อยากจะดิ้นก็ดิ้นไปนะครับอยากจะดิ้นก็ดิ้นไปดิไอคอนประกันกี่โมงดิไอคอนประกันกี่โมงอันนี้ผมไม่มีข้อมูลประกันกี่โมงนะครับแต่มีข้อมูลว่าวันที่24นี้ครับนัดวันที่24นี้นะครับแค่นั้นเองครับแต่จะประกันกี่โมงต้องถามทนายนะครับแต่มีการนัดวันที่24นี้วันที่24มีนาเนี่ยนะครับเนี่ยวันที่24ก็คืออีกประมาณ10กว่าวันนะครับแต่ได้ประกันกี่โมงอะไรคงต้องถามทนายนะทนายอ๋องนะครับไปถามได้เลยครับส่วนผมไม่รู้ครับเพราะตอนนี้นะครับเขาก็ ข้อมูลที่ผมได้รับมาคือไม่มีการให้ข่าวขอทำแบบเงียบๆ นะครับขอทำแบบเงียบๆ อันนี้คือดิไอคอนนะครับนัดวันที่24นี้นะนัดวันที่24นี้ แต่จะเป็นยังไงอะไรยังไงต่ออันนี้ไม่อันนี้ต้องไปถามกับทนายความครับ นะผมบอกเลยครับว่าวันนี้นะใครก็แล้วแต่นะครับที่เจ้าหน้าที่เรียกมาตอนนี้ทุกคนยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ย้ำนะครับทุกคนนะครับที่เจ้าหน้าที่นะ เชิญมาเนี่ยนะครับมีเอกสาร มีเอกสารเชิญไปเนี่ยนะครับเรียกเข้ามาเนี่ยนะครับคุณคือผู้บริสุทธิ์อยู่ แต่ คุณจะเป็นพยานหรือคุณจะเป็นจำเลยอยู่ที่คุณเลือกเอาอยู่ที่คุณจะให้ข้อมูลเพราะผมบอกเลยครับว่า เจ้าหน้าที่ เขามีข้อมูลและหลักฐานอยู่แล้วอย่างเช่นอย่าลืมนะครับคุณโบ TK เนี่ยเราทราบอยู่มาตั้งแต่ต้นว่าคุณโบ TK ขับรถไปส่งกติกถูกต้องไหมฮะคุณโบ TK อันนี้เราพูดได้เลย ชัดเจนว่าคุณโบ TK ขับรถไปส่งกติกแต่เราไม่รู้ว่าเขาพูดอะไรกันบ้างข้างในรถถูกป่ะและเมื่อ3ปีที่แล้วเขาก็ออกมาบอกว่าคลิปหน้ารถเนี่ยมีแต่ภาพไม่มีเสียงทนวยนะทนวยที่เป็นโฆษกตำรวจก็ออกมาบอกว่ายืนยันมีแต่ภาพไม่มีเสียงดูแล้วเขาไปดูมาหมดแล้วมันมีแต่ภาพไม่มีเสียงยังไงก็มีแต่ภาพไม่มีเสียงนะ วันนี้พอถึง DSI ปุ๊บเอ๊ะเสียงมาจากไหนอุ๊ย อุ๊ยนะพออยู่ในมือ DSI เอ๊ะเสียงมันมายังไง เอ๊ะทำไมมันมีเสียงได้เอ๊ะมันมีเสียงอะไรแต่ที่แน่ๆไม่บอกว่ามีเสียงอะไรบ้างแต่เปิดมาให้ดูว่ามันมีเสียงแน่นอน มันมีเสียงแน่นอนนะครับยืนยันว่ามันมีเสียงแต่เราไม่ต้องไปรู้หรอกครับว่าเขาคุยอะไรกันบ้างมีเสียงอะไรบ้างให้เป็นเจ้าหน้าที่ของเขาแต่ให้เรารู้ว่าคลิปกล้องหน้ารถมีเสียงแน่นอนแต่ส่วนเขาจะคุยอะไรกันบ้างเราอาจจะอยากรู้นะเราอาจจะอยากรู้อุ้ยขั้นเนื้อขั้นตัวอยากรู้แต่ไม่เป็นไรเหอะให้เจ้าหน้าที่เขารู้ว่าดีแล้วแล้วเราค่อยๆตามกันไปแต่เรามั่นใจว่าคลิปหน้ารถมีเสียง เพราะเมื่อ3 ปีที่แล้วบอกว่าคลิปหน้ารถมีแต่ภาพไม่มีเสียงนะครับแสดงว่าตำรวจก็ อะไรทนวย ที่เป็นโฆษกตำรวจก็ดันเด จับได้แล้วนะจับได้แล้วนะอันนี้หลักฐานชัดนะเพราะบอกว่าเองนะครับโอ้ยผมเนี่ยไปดูแล้วผมไปตรวจสอบแล้วผมไปนี่แล้วมีแต่ภาพไม่มีเสียงมีแต่ภาพไม่มีเสียง อ่ะ มีแต่ภาพไม่มีเสียง อ่ะ อุ้ยตายตายอ่ะนะมีแต่ภาพแล้วมันไม่มีเสียงนะแต่ผมอะนะเปิดให้ดูนิดนึง เอ๊ะอันนี้เสียงอะไรจ๊ะอันนี้เสียงอะไรจ๊ะเนี่ยอุ้ยมีแต่ภาพไม่มีเสียงอะ ท่านทนวยโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ไหนบอกไม่มีเสียงแล้วมีแต่ภาพแล้วอุ้ย แล้วนี่เสียงอะไรจ๊ะ นี่เสียงอะไรจ๊ะ ฮะ นี่เสียงอะไรเนี่ยเอ้ยไม่ ที่เปิดเยอะๆไม่ได้นะครับที่เปิดเยอะๆว่ามันเป็นคือเสียงน่ะมันมีนะครับมีแต่ว่าเสียงเปิดเยอะๆไม่ได้เพราะมันมีลิขสิทธิ์ของเพลง <laughs> มันมีลิขสิทธิ์ของเพลง นะคืออย่างนี้ครับคือต้องบอกก่อนว่าอย่าไปอยากรู้เลยครับว่าเขาคุยอะไรกันบ้างขอให้เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่นะขอให้เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่แต่วันนี้สิ่งที่เราต้องการคืออะไรครับทวงความยุติธรรมให้กับน้องแตงโมถูกต้องไหมเราต้องการที่จะหาความจริงในคดีของน้องแตงโมเรานะครับ เราต้องการที่จะเอาผิดเจ้าหน้าที่ของรัฐบิดเบือนกระบวนการยุติธรรมและคนที่ร่วมกันบิดเบือนถูกป่ะเพราะฉะนั้นหลักฐานแบบนี้ให้เจ้าหน้าที่เขาเอาไว้อะแล้วเรียกคนที่เกี่ยวข้องเข้ามาว่าให้การเนี่ยหรือให้ข้อมูลเนี่ยตรงกับหลักฐานที่มีหรือเปล่าถ้าไม่ตรงกับหลักฐานที่มีก็ถูกดำเนินคดีไปแค่นั้นเองครับแต่ให้เรามั่นใจว่าเฮ้ยเอาผิดพวกนี้ได้แน่เนื่องจากอะไรครับคลิปมันมีเสียงไง ยืนยันแค่นี้ให้เรารู้แค่นี้ คำถามคือวันนี้ เรารู้มาตลอดว่าคลิปนี้มันมีแต่ภาพไม่มีเสียง